อาจารย์คะ Heatstroke หรือโรคลมแดดนี่มันคืออาการอะไรเหรอคะ
Heat Stroke นะครับก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิสูงมากเกินไปนะครับ อาจจะเกิดจากการที่อยู่ในตากแดดนานๆนะครับ อยู่ในบริเวณที่อุณหภูมิสูงๆทำงานในที่ร้อนนานๆ หรือว่าออกกำลังกายหนักมากๆ จนร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ทัน อาจจะทำให้อุณหภูมิของร่างกายขึ้นไปสูงจนถึง สี่สิบ องศาได้ครับ
แล้วจะสังเกตอาการได้ยังไงคะ
อาจจะคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการตั้งแต่หน้าแดงนะครับ มีอาการเหนื่อยหายใจไม่สะดวก มีคลื่นไส้อาเจียนได้ บางคนถ้ามีอาการมากอาจจะทำให้ ซึมลงนะครับ มีการสับสน มีชักเกร็ง หรือถึงขั้นมีอาการหมดสติได้ครับ
ถ้าหมดสติแล้วญาติไปเจอจะต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้ามีคนไข้มีอาการหมดสติ อันดับแรกญาติควรจะโทร หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เพื่อขอรถฉุกเฉินนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที เพื่อให้การช่วยเหลือได้ทันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนระวังเป็นลมแดดหรือ Heat Stroke นะครับ
อากาศร้อนระวังกันด้วยนะครับ
พญาไท Enrich your life with our passion.